ชื่อนางหนูไกรสิทธิ์เรือนจ้า
ครับผมเป็นไงบ้าง
ก็ ดี
อืม
น้ำท่าก็ อุดมสมบูรณ์อยู่จ้ะขุดสระเอาน้ำรองน้ำฝนไว้ใช้เอง
ครับ
ก็ปุ๋ยหมัก ขี้งัว
อ่า แล้วผลผลิต
ปุ๋ยสด
ผลผลิตปีที่แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีจ้ะ
ปีนี้ได้ประมาณเท่าไหร่นะ
ได้100กว่า180กว่าปี๊บ185
อยากได้
ข้าว มันข้าวอินทรีย์มันก็มีหญ้าขึ้นมั่ง แต่ทำให้สุขภาพเราแข็งแรง
ยากมากก็ โอเค
ปลอดสารเคมี
อ่า พายกระซิบเยอะ
ก็เรื่องจริงนะ
<laughs> อ๋อเรื่องจริงนะนะครับ
ไป
แล้ว
ตัดหญ้าไปเจ็ดนึงแล้ว ไปกับแม่สันเด้
ผมไถรถไถใหญ่ไถแล้วก็เอารถเล็กไถ ไถแล้วก็จ้างระแวงมาตีให้หญ้าเน่าประมาณ7 วัน 7 วันแล้วก็ไถแล้วก็คาดแล้วก็หว่าน
หาหลายงามยังวะ
แล้วหญ้ามันจะน้อยลง
อ่าฮะ
หญ้าโคกมันจะตายจะมันจะมีหญ้าน้ำขึ้นหญ้าน้ำมันไม่มีผลต่อพืชหรอก
ใช่
เนี่ยเขาเรียกหญ้าน้ำพวกเขาเรียกอะไรหญ้าละเขียดอะไรเงี้ย
อืม
มันโตไม่ทันเข้าหรอก
ใช่ พืชเนี่ยมันมีสองชนิดหญ้าบกกับหญ้าน้ำ
อือฮึ
ถ้าหญ้าบกแล้วมันจะขึ้นสูงหญ้าน้ำนี่มันทำลายข้าวไม่ได้หรอก
ยาบกนี่ถ้าเราหมักปุ๊บมันก็ตายเลย
ตายครับ อย่างเงี้ยหญ้าละเขียดเงี้ย เดี๋ยวก็ออกดอกแล้ว
อ๋อ
45 วัน 50 วันออกดอกแล้วพรุ่งนี้ ข้าวเรา
แปลงข้าวของนางจากหนูโชติครับ15 ไร่
สวยมากๆผ่านแล้ว
ผ่านนะ ป้าจ๋าเข้าร่วมเป็นปีที่เท่าไหร่ครับ
สองครับ
สามสิครับ
เออสามครับ <laughs> ผิดผิดผิดพูดใหม่
ปีที่3นะ
ครับ
ไม่ได้ใช้ยามา3ปีรู้สึกยังไงบ้าง
ดีครับ
ดีนี่คือเหนื่อยดีหรือว่า
ดีว่า มันไม่ได้ใช้ปุ๋ยใช้อะไร
ลดต้นทุน
อ่าลดต้นทุนด้วย
เอาแล้วผลผลิตล่ะ
ผลผลิตก็ดี
ผลผลิตก็ดีเนาะ
อ่า
มีปัญหาอะไรตรงไหนไหม
ไม่มีปัญหา
แรงเริงมีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะเพราะว่า
ขุดสระเอาน้ำใส่ข้าว
โอ้ แล้วปุ๋ยไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีใช้ปุ๋ยอะไร
ไม่ได้ใช้ปุ๋ย ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลย
เหรอ
อ่า
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ไง
ปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยหมักเองทำเองอ่ะ
ปุ๋ยขี้งัว
อ๋อครับครับผม
น้ำหมักได้ไหมคะ
ได้
เออใช้น้ำหมัก
เอาที่บ้านเด้อ
อยากให้ดูก็ไม่อยากจะดูอะ
อุ้มปีนี้นะแก้วเห็นชักไอ้ต้นแกของ ปุ๋ยธรรมชาติ เกิดเอง
ไอ้
แปลงนี้ของนางนกแก้วโอนวังค่ะ ทำเกษตรมาเกษตรอินทรีย์มาปีนี้เป็นปีที่3มีปัญหาคือปีแรก ลำบากมาก
อันนี้ใช้ได้
ปีนี้อีกปีที่2ก็เริ่มดีขึ้นปีที่3ก็เริ่มดีขึ้น เพราะเรารู้จักวิธีการ นั่นหญ้าเราเอาน้ำใส่ไม่ให้หญ้ามันขึ้นได้ เราก็ไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้ปุ๋ย เราใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยหมักที่เราทำไว้ใช้เอง
อ่ะมีอะไรจะเชิญชวนคนที่ยังไม่ได้ทำไหม
สำหรับผู้ที่ยังไม่ทำก็เริ่มทำไว้กินเองก็ได้ เพราะว่ามันทำให้สุขภาพเราดี เราไม่ต้องรับสารเคมีแต่ละปีละปีเข้าไป แล้วมันก็ลดต้นทุน เพราะเราไม่ต้องซื้อ ยาฆ่าหญ้าไม่ต้องซื้อปุ๋ย เราใช้ปุ๋ยหมักที่เราทำไว้ใช้เอง แล้วก็ใช้ขี้งัวเอามาหมักใช้เอง
ใช้ผัวไหม
ใช้ผัว <laughs> ใช้ผัวทำ
ไม่อยากคิ้วใส่
สัก2-3 วันแหละจะได้ หญ้าเริ่มขึ้นแล้วเห็นมั้ยน่ะ
แล้วบอกอีก2-3 วันพายุเข้าอะจริงป่ะ
ก็นั่นแหละถ้า 2-3 วัน
เข้าที่ไหนเข้าบ้านเราหรือเข้าที่อื่น
ถ้าบ้านเรา
ประสิทธิ์แพงศรีครับ ทำข้าวอินทรีย์ปีนี้เข้าปีที่3ครับ สำหรับปัญหาของ รวมๆก็คือ เรื่องผลผลิตครับ เพราะว่าข้าวอินทรีย์เนี่ยจะสู้กับข้าวธรรมดาเขาไม่ได้ว่าผลผลิต ย่อมน้อยกว่าปกติ อย่างน้อยก็1 ใน 3ของผลผลิตต้องหายไป แต่ว่าเราได้สิ่งที่เราได้กลับมาก็คือ เราได้ข้าวปลอดภัยครับ สุขภาพดีขึ้น ต้นทุนเราก็ลดน้อยลงไปอีก เนื่องจากว่า ส่วนประกอบก็คือพวกยาฆ่าแมลงเอยพวกปุ๋ยสารเคมีเลยเราไม่ได้ใช้ อันนั้นคือตัวหลักครับ ส่วนผลผลิตนี่ก็ ถือว่า ปีนี้ปีที่3ก็ถือในเกณฑ์ดีอะ เพราะว่าหนึ่งอะดินมันเริ่มปรับสภาพ แล้วก็ปุ๋ยก็ เราก็ใช้ พวกขี้งัว พวกน้ำหมักชีวภาพ แล้วก็พวก สารไล่แมลงครับพวก สมุนไพรที่เราหาตามได้ตามไอ้ พื้นถิ่นของเรานี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นพวกตะไคร้พวกสะเดา พวก ขิงข่าตะไคร้พวกนี้แหละมันก็เอามาเป็น ยาสำหรับไล่ แมลงได้เหมือนกัน
อ่ะฝากคนที่อยากทำอินทรีย์
ครับ พวกที่จะทำอินทรีย์นะครับหนึ่งต้องทำใจเรื่องผลผลิตนะครับ แต่ว่าคุณจะได้ ร่างกายที่แข็งแรงแน่นอน แล้วก็ข้าวของคุณนี่คุณภาพดีแน่นอน เพราะว่า อย่างที่นี่เขาทำข้าวมะลิ หนึ่งละ รสชาติของข้าวมะลิก็จะกลับมา เหมือนกับ สมัยโบราณของเรา นี่แหละครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ตัดหญ้าจะตามคันซอยซอยซอยมันเนี่ยนะ
เราจะอยู่มุมสูงไง แต่พูดถึงมันก็แรง ใช้ได้ครับปีแล้ว
สวยเนาะ
ถ้าขยงตรงนู้น